นี่คือเป็นแม่พร้อมเดินที่เราจะทำคลอดเลยนะคะ พร้อมแล้วนะคะ ค่ะมาดูกันจ้า อย่างแรกนะคะ เราสลัดเลยไปเลยจ้าทำคลอด นี่นะคะ โอเค สลัดให้หมด พักเขาที่นึงครั้งเขาจะไม่ไหว โอเค เสร็จแล้วเอาเราไปพักก่อนนะคะ เดี๋ยวเราพักเขาไว้ตรงนี้ก่อน แล้วทีนี้ในบ่อนะคะ ใส่ สาหร่ายหางกระรอกเพิ่มไปนะคะ ที่เราเตรียมไว้แล้ว เพราะเดี๋ยวลูกปูจะขึ้นมา แล้วในนี้เราจะต้องเติมน้ำเพิ่มนะคะ เพราะน้ำยังน้อยไป แล้วก็ใส่ผักตบชวานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวใส่เยอะๆ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดน้ำใส่อีกนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวถ่ายภาพที่สำเร็จให้ดูนะคะ